สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone 13 นะครับเป็นการลดราคาหลังจากที่มีการเปิดตัว iPhone 17 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ iPhone 17 ไม่รู้ว่าจะถูกใจหลายๆท่านหรือเปล่านะครับแต่โดยส่วนตัวสำหรับผมแล้วก็ค่อนข้างที่จะถูกใจนะครับถูกใจเป็นบางรุ่นเดี๋ยวยังไงจะสรุปมาให้ได้ดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของราคาแล้วก็ในเรื่องของโปรโมชั่นนะครับซึ่งจะมีการเปิดให้จองในวันนี้นะครับเวลา หนึ่งทุ่มตรงสำหรับท่านที่อยากจะซื้อ iPhone 17 Series นะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่เว็บไซต์ของ Apple โดยตรงนะครับหรือว่าจากค่ายมือถือต่างๆรวมไปถึงร้านมือถือด้วยนะครับสำหรับ iPhone 17 ก็เปิดตัวมาทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับเป็น สิบเจ็ด Pro Max แล้วก็ สิบเจ็ด Pro นะครับสองรุ่นนี้เหมือนกันต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้นมาพร้อมกับสีใหม่นะครับเขาบอกว่าเป็นสีส้มคอสมิกนะครับอย่างที่ทุกท่านเห็นแล้วก็จะมีเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับสีเงินซึ่งก็มีให้เลือก สาม สีเท่านั้นส่วนรุ่นกลางก็จะเป็น iPhone Air หรือว่า iPhone สิบเจ็ด Air นะครับเปิดตัวมาด้วยดีไซน์ใหม่รุ่นนี้เขาบอกว่าบางมากๆนะครับมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีเป็นสี sky blue นะครับสีทองอ่อนสีขาวปุยเมฆแล้วก็สีดำ Space Black นะครับซึ่งก็สวยเช่นเดียวกันสำหรับรุ่นนี้แล้วก็รุ่นสุดท้ายเป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือ iPhone 17 นะครับมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ ห้า สีเป็นสีลาเวนเดอร์สีเขียวเศษนะครับสีฟ้าหมอกสีขาวแล้วก็สีดำนะครับชอบสีไหนเดี๋ยวรอดูเครื่องจริงกันอีกครั้งหนึ่งความต่างนะครับสำหรับ iPhone สาม สี่ รุ่นนี้ที่ผมชอบนะครับก็คือจะเป็น iPhone 17 เพราะว่ามีการปรับเพิ่มความจุขึ้นมารุ่นเริ่มต้นเป็น สองห้าหก นะครับไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแล้วแล้วก็ขนาดหน้าจอเพิ่มขึ้นมาเป็น หกจุดสาม นิ้วเดี๋ยวยังไงผมจะสรุปมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อๆไปนะครับนี่นะครับใครที่อยากจะสั่งจองล่วงหน้าก็สั่งได้วันนี้นะครับสิบสอง กันยายนเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับแล้วก็จะวางจำหน่ายในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับนี่เป็นข่าวสารเล็กๆน้อยๆสำหรับ iPhone 17 นะครับสำหรับคนที่อยากจะสั่งซื้อล่วงหน้าหรือว่าอยากจะได้มาใช้ก่อนใครก็สามารถเข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Apple นะครับกลับมาดูกันต่อที่ iPhone 13 ของเราสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมีราคาใหม่หลังจากที่ iPhone 17 มีการเปิดตัวไปแล้วนะครับมาดูกันว่าถ้าจะซื้อ iPhone 13 iPhone ที่หลายท่านบอกว่าเหมาะที่จะเป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นนี้นะครับล่าสุด iPhone 17 เปิดตัวไปแล้วยังมีขายไหมแล้วก็ถ้าขายลดราคาเหลือเท่าไหร่คลิปวันนี้ผมสรุปมาให้ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน ปี ส องพันยี่สิบห้า นะครับ มีราคาจากหลายร้านเหมือนเดิม มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน ไปดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 ร้านแรกร้านนี้ขายโดยทาง Apple นะครับมีการลดราคาลงทันทีเลยนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนยังขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน นะครับแต่ว่าถ้าซื้อวันนี้ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ สามารถซื้อได้เพียง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ถูกลงมากๆนะครับแล้วก็ยังสามารถเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ ซึ่งถ้าราคานี้เทียบกับสเปคก็ต้องบอกว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 รุ่นนี้ ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับมีให้เราเลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งรวมไปถึงการผ่อนชำระก็สามารถผ่อนเพียงเดือนละ หกร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นผ่อนทั้งหมด ยี่สิบ เดือนนะครับสำหรับการผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็เลือกผ่อนกับ Lazada ได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันเลยนะครับแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ไปดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับร้านนี้เป็นร้านจากทาง iStudio นะครับ iPhone 13 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับแต่ว่าราคานี้จะมีโปรลัดแฟลชช่วยเปย์นะครับสามารถเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้อาจจะเหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้เหมือนกัน มีให้เลือกทั้งหมด หก สี ความจุมี สาม ความจุ แต่ว่าก็จะหมดเป็นบางสีบางความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio เหมือนกัน ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาล่าสุดเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับเก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีกประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งได้สะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงินสำหรับสีมีสองสีก็คือสีขาวแล้วก็สีดำความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้านชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ แต่ว่าลดเยอะที่สุดก็เป็นร้านจากทาง Apple นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้น ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างสำหรับร้านแรกร้านนี้นะครับขายโดยทางร้าน Apple เป็นร้าน Shopee Mall นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีกวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สี่สิบแปด เดือนเลยนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสิบเอ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้นมีให้เลือกทั้งหมด หก สีนะครับความจุมี สาม ความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับร้านนี้ iPhone 13 ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเก้า บาทเก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งทำได้ทั้งหมดสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 13 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เหมือนกันสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 13 จากทางนั้นแอป Shopee ราคาใหม่หลังจากที่ iPhone 17 เปิดตัวนะครับชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือเป็นโปรโมชั่นใหม่หลังจาก iPhone 17 เปิดตัวนะครับมาดูกันว่าถ้าจะซื้อแบบติดโปร iPhone 13 ล่าสุดมีการลดราคาไหมหรือว่าเปลี่ยนโปรโมชั่นหรือยังนะครับเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับก็จะเป็นของค่าย True dtac ห้า จี นะครับสำหรับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันหกร้อย บาททุกแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนรวมไปถึงลูกค้าของ dtac นะครับก็ราคา เจ็ดพันหกร้อย ส่วนลดมี สอง แบบเหมือนเดิมนะครับก็คือส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานลดอีก สองพัน บาทนะครับซึ่งถ้าท่านไหนสนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามก่อนที่จะซื้อได้นะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สาม แพ็กเกจแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันหกร้อย นะครับถ้ามีส่วนลดก็จะเหลือเพียง ห้าพันหกร้อย บาทเท่านั้นโปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทั้ง สาม โปรสัญญา สิบสอง เดือนนะครับส่วนค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 13 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี สั่งออนไลน์นะครับใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่ม หนึ่งพัน บาทรวมไปถึงถ้าท่านใช้ True มานานนะครับก็มีส่วนลดให้สูงสุดอีก สองพัน บาทโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบหลายราคาเริ่มกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อ iPhone 13 ได้ที่ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาททุกโปรสัญญา สิบสอง เดือนลูกค้าใหม่ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า นะครับโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่น พันสามร้อยห้าสิบ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ ย้ายค่ายออนไลน์ราคา แปดพันสามร้อยห้าสิบ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับราคา แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า โปร เก้าเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็โปร เจ็ดเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ทุกโปรมีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายสุดท้ายเป็นของค่าย ais นะครับ iPhone 13 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น เจ็ดพันหกร้อย บาท ส่วนลดก็จะมีเป็นส่วนลดสำหรับการย้ายค่ายนะครับลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท มีให้เลือกทั้งหมด หก สีความจุมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ ais Shop นะครับหรือว่าจะเข้าไปสั่งออนไลน์เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 นะครับโปรใหม่ราคาใหม่หลังจากที่ iPhone สิบเจ็ด มีการเปิดตัวนะครับชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ